ติดตามความคืบหน้าในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่กระทรวงการคลังยืนยันนะคะว่าจะมีการรื้อระบบทั้งหมดค่ะคัดคนจนจริงๆเข้าสู่ระบบและคนใหม่ไม่ต้องลงทะเบียนแต่จะมีการคัดกรองแบบอัตโนมัติโดยประการยืนยันจากดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสนะคะถึงการรื้อเกณฑ์ค่ะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนใหม่ประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เรื่องนี้หลักเกณฑ์เงื่อนไขเป็นอย่างไรนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามและนอกจากนี้นะคะในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุค่ะผู้พิการแล้วก็กลุ่มเปราะบางทุกๆคนเข้าถึงสวัสดิการจากทางภาครัฐโดยในส่วนของพี่น้องประชาชนหลายคนยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งเฟสสองมาแน่นอนค่ะคุณผู้ชมได้รับการยืนยันแล้วแต่ทั้งนั้นทั้งนี้พี่น้องประชาชนคะเงื่อนไขหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรไม่ควรพลาดติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศนะคะล่าสุดค่ะดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้านะคะว่านายกรัฐมนตรีค่ะได้มีการสั่งการให้พิจารณาในเรื่องของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ซึ่งทำให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้กลายเป็นกลุ่มตกหล่นไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการต่างๆจากทางภาครัฐหรือแม้กระทั่งโครงการคนละครึ่งในเฟสแรกแล้วก็ผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ถึงสวัสดิการด้วยนะคะโดยทางกระทรวงการคลังคาดว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในเดือนมกราคมนี้ละค่ะก่อนการยุบสภาค่ะเพื่อให้ผู้ที่ตกหล่นตกสำรวจในการเข้ารับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐคัดคนจนเข้าสู่ระบบจริงๆซึ่งทางกระทรวงการคลังจะมีการออกสำรวจนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้ได้เกณฑ์ใหม่ค่ะแล้วก็คัดคนจนเข้าสู่ระบบหากผู้ที่เข้าเงื่อนไขจะได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐโดยจะทำให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้นะคะซึ่งสามารถดำเนินการในการเปิดลงทะเบียนตามความตั้งใจของทางรัฐบาลเลยประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือจะมีการสำรวจรายละเอียดหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติพิจารณาทุกอย่างให้แล้วเสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้และเปิดลงทะเบียนในเดือนมกราคมรอบใหม่สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะเกิดขึ้นและที่สำคัญค่ะก็จะทำควบคู่กับโครงการคนละครึ่งพลัสในกลุ่มตกหล่นเฟสสองไปด้วยนะคะซึ่งขณะนี้ค่ะในส่วนของสวัสดิการแห่งรัฐเรื่องของรายได้เรื่องของเกณฑ์เงินฝากเรื่องของเกณฑ์คุณสมบัติต่างๆจะมีการพิจารณาและนำกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมสำหรับการประกาศจากทางกระทรวงการคลังรอความชัดเจนเร็วๆนี้ค่ะแต่สำหรับโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองกระทรวงการคลังยืนยันว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการออกแบบโครงการและจะมุ่งเน้นให้เติบโตอย่างยั่งยืนอย่างไรก็ตามโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสหนึ่งจะสิ้นสุดในวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมส องพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งจะให้สิทธิ์นะคะในการ upskill ร้านค้าก่อน แล้วก็จะเพิ่มสิทธิ์ให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสแรกเข้าถึงสวัสดิการในส่วนของคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองด้วยเช่นกันค่ะซึ่งล่าสุดก็มีการยืนยันเตรียมรื้อเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ คัดกรองใหม่ทั้งหมด แล้วก็เตรียมที่จะเดินหน้าโครงการคนละครึ่งเฟสสองชงเข้าที่ประชุมครม.ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ติดตามคลิปเสียงจากดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสกันก่อนเลยค่ะ
ก็ท่านนายกให้นโยบายคือภายในเดือนธันวาให้ทำให้เสร็จคิดให้เสร็จ ทำให้เสร็จก่อนที่คนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งแล้วเอาผลจากคนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งเนี่ยที่เราทำอยู่ตอนนี้เนี่ย เอาข้อดีข้อเสียมาปรับปรุงใช้นะครับ แล้วท่านก็มี เมื่อกี้ในครม.ก็มีพูดถึงเรื่องบัตรสวัสดิการด้วย ท่านก็บอกว่าให้เปิดบัตรสวัสดิการรอบใหม่ไปพร้อมกันซึ่งท่านปลัดก็รับนโยบายไปดำเนินการพร้อมกัน ก็จะเป็นเหมือนเดิมเหมือนคนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งที่คนที่มีเงินรัฐก็ช่วยสมทบคนละครึ่ง ส่วนคนที่มีรายได้อาจจะน้อยไม่เพียงพอที่มาสมทบรัฐก็จะจ่ายให้เลยเหมือนกับคนละครึ่ง plus เฟสหนึ่งที่ทำคู่กับบัตรสวัสดิการเช่นเดียวกันคนที่ถือบัตรสวัสดิการจะมาเข้าคนละครึ่ง plus ไม่ได้เพราะคนละโครงการนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก
Plus เฟสสองอืม
คนที่ยังไม่ได้ คือยังยังไม่ได้เฟสหนึ่งก็จะมีโอกาสที่จะมาเฟสสองเป็นลำดับแรกเลยไหมคะ
อืม ใช่ ก็ใช่ใช่ครับก็ต้องได้ก่อนต้องได้ก่อนรวมถึงกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วย แต่ทีนี้
ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์บอกตกรุ่นมันไม่รองรับกับ
อืมอืม
แอปเป๋าตังอะไรแบบนี้
เตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือและลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่หนึ่ง เฟสสองมาแล้วค่ะนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุลมีการสั่งการเร่งด่วนให้รีบดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มตกหล่นไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังและพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้สแกนใบหน้าไม่ผ่านยืนยันตัวตนไม่ได้ฟังทางนี้เตรียมความพร้อมรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองกระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมเปิดลงทะเบียนค่ะซึ่งจะเป็นวันที่เท่าไหร่ช่วงวันไหนเดี๋ยววันนี้นันพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศไหนใครที่ยังคงไม่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสกันบ้างคะตอนนี้เตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยค่ะรัฐบาลเตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนประมาณปลายเดือนธันวาคมหรือว่าต้นต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ผ่านการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและก็ต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งในส่วนของพี่น้องประชาชนนะคะ กลายเป็นกลุ่มตกหล่นเยอะมากๆเลยสำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ เพราะฉะนั้นฟังให้ดีนะคะสำหรับการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสรัฐบาลเตรียมที่จะเปิดให้ลงทะเบียนค่ะ โดยมีการยืนยันออกมาล่าสุดค่ะคุณผู้ชม ในส่วนของการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งพลัสกระทรวงการคลังนะคะ ออกมายืนยันว่าโครงการคนละครึ่งพลัสในเฟสแรกตอนนี้ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นอย่างดีเยี่ยมสำหรับพี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ แต่ตอนนี้ค่ะ ในส่วนของทางกระทรวงการคลังเตรียมความพร้อมสำหรับกลุ่มตกหล่นหรือว่ารอบเก็บตกตามคำสั่งท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล เตรียมที่จะเปิดโครงการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสในเฟสที่สองในรอบตกหล่นแล้วค่ะ
ครึ่ง plus เฟสสองอืม
คนที่ยังไม่ได้ คือยังยังไม่ได้เฟสหนึ่งก็จะมีโอกาสที่จะมาเฟสสองเป็นลำดับแรกเลยไหมคะ
อืม ใช่ ก็ใช่ใช่ครับก็ต้องได้ก่อนต้องได้ก่อนรวมถึงกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนด้วยแต่ทีนี้
ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่าโทรศัพท์บอกตกรุ่นมันไม่รองรับกับ
อืมอืม
แอปเป๋าตังอะไรแบบนี้วิธีการ
อืม
ยังไงคะ
ใช่ ก็ก็แต่แต่วิธีการต้องเป็นออฟไลน์นะครับเพราะว่าเพราะเพราะไม่มีสมาร์ทโฟน
อ๋อค่ะ
ฉะนั้นฉะนั้นขั้นตอนก็อาจจะต้องไปเหมือนเหมือนเนี่ยเหมือนที่มีดราม่ากันเนี่ยว่าต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่มันก็เป็นทางเลือกเดียวฉะนั้นทางที่จะทำได้ก็คือต้องให้ธนาคารเขาเพิ่ม
ค่ะ
เขาเพิ่มจุดบริการนะครับหรือมีแนวทางที่จะเพิ่มจุดบริการโดยรับธนาคารอื่นได้หรือไม่แต่ว่าในในทางปฏิบัติเนี่ยระบบมันรองรับด้วยธนาคารกรุงไทย นะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งถ้าถ้าเกิดว่ามีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้เทคโนโลยี ก็อาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องไปต่อคิวรับสิทธิ์
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือจะได้ใจชื้นค่ะสำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็โทรศัพท์ไม่รองรับในการที่จะใช้ผ่านแอป
ใช่แต่แต่จริงๆ จริง ครับคนละครึ่งพลัสเฟสสองเนี่ยน่าจะน่าจะเริ่มลงทะเบียนพร้อมๆกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่
ค่ะ อ๋อ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าสิทธิ์มันจะเหลื่อมกันอยู่คือถ้าเกิดว่าทำไม่พร้อมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าบางคนเนี่ยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้ว
ค่ะ อ๋อเดี๋ยวมันจะไปซ้อนกันอีก
แล้วจะไปซ้อนกันอีกหรือบางคนได้รับสิทธิ์คนละครึ่งพลัสไปแล้วแล้วก็ยังไปได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดอกเตอร์เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะ ก็พูดถึงการดำเนินโครงการโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากจนถึงณปัจจุบันนี้ โครงการคนละครึ่งพลัสก็มีการจับจ่ายใช้สอยผ่านทางร้านค้าแอปพลิเคชันเป๋าตังแอปพลิเคชันถุงเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องล่าสุดค่ะในส่วนของผู้ที่ตกหล่นในส่วนของรอบแรกไม่ต้องตกใจ ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านก็ระบุว่านะคะ ในส่วนของโอกาสในการเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสสองซึ่งได้รับการสั่งการจากท่านนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลค่ะ ยืนยันนะคะว่าให้เดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มตกหล่น ซึ่งคาดการณ์ว่าประมาณเดือนธันวาคม ปลายเดือนธันวาคม หรือจะเป็นต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เฟสสองน่าจะเปิดสิทธิ์ให้พี่น้องประชาชนลงทะเบียนอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นฟังให้ดีใครที่พลาดสิทธิ์ในส่วนของโครงการคนละครึ่งในเฟสแรก ไม่ว่าจะเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังไม่ได้ ลืมรหัสผ่าน เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์มือถือสแกนใบหน้าไม่ผ่าน ยืนยันตัวตนไม่สำเร็จเข้าแอปเป๋าตังไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นให้ไปติดต่อที่ทางธนาคารกรุงไทย ทุกสาขาทั่วประเทศไว้ก่อนเลยนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงไปด้วย รีบดำเนินการเตรียมความพร้อมให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ เพราะถ้าหากทางรัฐบาลเปิดสิทธิ์ให้ลงทะเบียนแล้วลงทะเบียนไม่ได้ลงทะเบียนไม่สำเร็จอีก ก็ถือว่าชวดสิทธิ์ในการรับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สองนะคะ อันนี้เตือนแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากค่ะสำหรับใครที่รอคอยการเดินหน้าโครงการคนละครึ่งในเฟสที่สอง หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ